ไม่มีลิมิตไม่ผิดใช่ไหม ว่าเรามัน
อุปสรรคใหญ่แค่ไหน ต้องหลีกทางให้คนใจเกินร้อย
ใหม่ EvoTech Technology ถึงใจทุกการขับเคลื่อน ด้วยพลังแห่งอนาคต สะอาดทนแรง EvoTech เทคโนโลยีเหนือชั้น อีกขั้นของน้ำมันหล่อลื่น จาก PTT Lubricants
สวัสดีครับแฟนๆ Auto The Sim Station ทุกท่านนะครับ ผมสุภโชคพรมแดงอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่ที่เซ็นทรัลนครปฐมนะครับ วันนี้นะครับเราจะได้มาชมรถที่คุ้นเคยนะครับ ที่พี่ชายใช้อยู่นะครับ นั่นก็คือ Mazda 2 นะครับ โดย Mazda 2 นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็น Minorchange ครั้งที่ 2 นะครับของรถ Eco Car นะครับตัว B segment นั่นเองนะครับ รุ่นที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับเป็นรุ่น C นะครับ 1.3C นะครับตัว Hatchback นั่นเองนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ P3 VPS นะครับ Skyactive G นะครับ 1,300 cc 93 แรงม้านะครับ ส่งกำลังครับผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดแบบ Sequential นะครับ รูปลักษณ์ภายนอกภายในจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปรับชมกันครับ สนับสนุนโดยเพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า เหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์มซูเปอร์ไฮคูลบียอนเซรามิก ครับมาแล้วนะครับกับสำหรับเจ้า Mazda 2 Hatchback นะครับ 1.3 Skyactive G นะครับเป็นตัวเกรด C นะครับเป็นเกรดเริ่มต้นนะครับที่เป็น Minorchange ครั้งที่ 2 นะครับเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีกระจังหน้านะครับ ตัวเดิมจะเป็น รังผึ้งนะครับ แต่ Minorchange นี้นะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีแถบสีเหลืองมาให้นะครับ Intake เข้านี่นะครับ แต่ไม่เป็น grille แล้วนะครับ ตัว Minorchange นี้นะครับโลโก้ Mazda อยู่ตรงกลางนะครับ ไฟหน้ายังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับ เป็นแบบ LED นะครับ หลอดเป็นหลอดไส้นะครับสำหรับไฟเลี้ยวนะครับ ล้อนะครับเป็นล้อกระทะนะครับ สีดำแบบฝาครอบนะครับ แต่เป็นรูปแบบใหม่นะครับ เป็นแบบ two-tone นะครับ รัดยางดันลอปนะครับ ขอบ 15 นะครับ เหมือนกับตัว S letter นะครับ ตัวเดียวกันนะครับ ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ครับ แล้วก็รวมไปถึง มือเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นมือจับนะครับ แล้วก็ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ แล้วก็มี keyless อยู่ตรงนี้นะครับ ครับ ไม่ต่างไปจากเดิมมากนะครับ ส่วนทางด้านหลังนะครับ ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ก็เป็นไฟท้ายแบบเดิมนะครับ แล้วก็เสาอากาศนะครับเป็นแบบสั้นนะครับ แต่ไม่มีใครฟังวิทยุกันอยู่แล้วนะครับ ไม่มีสปอยเลอร์นะครับ แต่มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ แบช Mazda 2 นะครับ จะเป็นแบบ front ตรงนะครับ รวมไปถึง Skyactiv G นะครับ อยู่ทางด้านนี้นะครับ กันชนหลังมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ ตามเคยนะครับ แล้วก็มีแถบสีเหลืองอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นgloss black นะครับ ตัวฝากระโปรงท้ายนะครับเวลากดปุ่มกดจากตรงนี้นะครับ ตัวมือจับปิดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีแผง บังตานะครับ แผงบังตาอยู่ตรงนี้นะครับ เบาะสามารถพับได้นะครับ 60-40 นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ครับ เราจะพาไปชมภายในของเจ้า Mazda 2 นะครับ ตัว Hatchback นะครับ Skyactiv G นะครับ ตัว C นะครับ เกรดเริ่มต้นกันครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ จะไม่มี blind spot มาให้นะครับ แผงประตูนะครับจะเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปนะครับ ตรงนี้จะเป็นกึ่งนุ่มนะครับ soft touch มาให้ แล้วก็ พลาสติกทำลายนะครับครับ มีกระจกไฟฟ้ามาให้นะครับ มี center lock มี ล็อกกระจกนะครับ กระจกนะครับเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ แค่คนขับนะครับ เป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับ เรือนไมล์นะครับก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะครับ ตรงด้านซ้ายจะเป็นตำแหน่งเกียร์นะครับ แล้วก็ ตำแหน่งเลขกิโลนะครับ ที่ระยะทางวิ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็น เกจน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ set trip นะครับ ระยะทางกิโลเมตรนะครับ แต่เรือนไมล์นะครับ จะแตกต่างจากตัว S Letter ที่พี่ชายใช้อยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเลข บอก ปัดกิโลนะครับ เป็นหน้าปัดกิโลนะครับ สูงสุดที่ 220 กิโลเมตรนะครับ คลิปสามารถ กด ยังเป็นก้านอยู่นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านยูริเทนนะครับ ไม่ได้เป็นแบบหุ้มหนังนะครับ โลโก้ Mazda อยู่ตรงกลางนะครับ เป็นแบบกลมเหมือนเดิมนะครับ ไม่มี Cruise Control มาให้นะครับ ปรับเครื่องเสียงได้นะครับ รับสายวางสายได้นะครับ ตัวเบาะนะครับจะเป็น หนัง PVC นะครับทั้งหมดเลยนะครับ มีมาให้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ยันไปจนถึงตัวท็อปเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างไปนะครับ เดิมจะเป็น soft touch นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นแบบ พลาสติกนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ กับไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับแอร์เป็นแบบทรงกลมแต่ไม่สามารถหมุน 360 องศาได้นะครับ ยังเป็นแบบมือเลื่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แอร์เป็นมือบิดนะครับ แบบอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ เป็นแบบอัตโนมัติแล้วก็ นะครับมีฮีตเตอร์มาให้นะครับ เหมือนเดิมไม่มีอะไรมากนะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ เป็นแบบ sequential นะครับ เป็นแบบเฟืองไล่นะครับ มี shift lock มาให้นะครับ แล้วก็เบนซินนะครับจะมีโหมดสปอร์ตมาให้ด้วยนะครับ สามารถเล่นนะครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็ เครื่องเสียงนะครับยังเป็นจอ ลอยนะครับ จอลอยนะครับ บางๆนะครับ ปรับจากจอยสติ๊กด้านล่างตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับที่เคยรีวิวกันนะครับเบรกมือนะครับ ก็จะเป็นแบบ ปุ่มกดแล้วก็คันโยกนะครับ ตัวปุ่มกดจะเป็นสีเงินนะครับ ตรงนี้ใส่ ขวดน้ำ500 ซีซีนะครับ แล้วก็เก็บช่องเก็บเล็กน้อยนะครับ มีปุ่ม ตัดรอบเดินเบาเครื่องยนต์ชั่วขณะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ traction control นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ กระจกยังเป็นโยกตัดแสงเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ มี ที่บังแดดก็จะมีกระจก สองหน้ามาให้นะครับ ครับ ด้านซ้ายก็มีเหมือนกันนะครับ ไฟ ห้องโดยสารนะครับ เป็นแบบ หลอดไส้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ครับเราจะพาไปชมด้านหลังของเจ้า Mazda 2 นะครับ ตัว Hatchback กันครับ ตัวด้านหลังนะครับก็เบาะอย่างที่บอกไปนะครับ ด้านหน้าจะเป็นหนัง PVC นะครับ แต่ด้านหลังจะเป็นผ้านะครับ มีช่องใส่เอกสารนะครับ1ช่องนะครับ เท่านั้นนะครับ ช่องเก็บ ของนะครับ ก็ ครึ่งฝ่ามือนะครับ แก้วน้ำนะครับ สามารถใส่ 32 ออนซ์ได้นะครับผมลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้ก้านนะครับ สัญญาณ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านขวานะครับ เหมือนเดิมทุกประการนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นปัดน้ำฝนนะครับ แบบอัตโนมัติมาให้นะครับ เหมือนเดิมไม่แตกต่างจากตัว S Letter นะครับ มีมาให้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ปุ่ม Start นะครับ จะซ่อน ก้านปัดน้ำฝนหน่อยนะครับ ครับไม่ยากนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ มี power outlet นะครับ1ช่องนะครับ ครับช่องเสียบ USB 2 นะครับ อันบนจะเป็นนะครับ อันบนจะเป็นนะครับ ต่อ กับจอนะครับ เชื่อมต่อจากโทรศัพท์แล้วครับกับจอนะครับ ครับ เราไปชมเครื่องยนต์กันครับ ผมเครื่องยนต์นะครับของเจ้า Mazda 2 นะครับ ตัว Skyactive G นะครับใช้รหัสนะครับ P3VPS นะครับ 93 แรงม้านะครับ ส่งกำลังนะครับผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับแบบ Sequential นะครับ ครับ แต่ ตอนนี้ไม่ได้ใส่ ฝาครอบนะครับ เครื่องมาให้นะครับ ก็เลยโชว์ สายหัวเทียนนะครับ แล้วก็ ท่อ ID นะครับ ชัดเจนนะครับ ครับลิ้นเป็นลิ้นปีกผีเสื้อไฟฟ้านะครับ ครับ เรามาฟังเสียง แน่นเหมือนเดิมนะ ไม่ต่างจากตัวเดิมนะครับ แน่น และนี่คือทั้งหมดนะครับของเจ้า Mazda 2 นะครับ Hatchback นะครับ ตัว Skyactive G นะครับ ตัวเกรดเริ่มต้นเกรด C นะครับ ก็ได้รับชมกันไปนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ก็ นะครับ มีความรู้สึกว่านะครับ ก็โฉบเฉี่ยวสะดุดตาดีนะครับ ในรุ่นเริ่มต้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กด Subscribe ของช่อง Auto The Sim Station นะครับ ไว้เจอโอกาสใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมลากับเจ้า Mazda 2 ครับ ตัว Hatchback นะครับ 1.3 C นะครับ ครับลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ